สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เพชรยนต์ด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมเช่นเคยเลยนะกับเซลล์ธนะเพชรยนต์นะครับวันนี้เช่นเคยนะครับมีเจ้ารถตู้คอมพิวเตอร์ปี สองพันสิบเจ็ด มานำเสนอท่านผู้ชมกันอีกแล้วนะต้องบอกเลยว่าข้างในเป็นเบาะหนังทรงโซฟาเดี๋ยวไปรับชมกันเลยราคาเบาๆอย่างแน่นอนท่านใดสนใจนะครับรับชมคลิปให้จบนะครับและโทรเข้ามานะครับเบอร์ที่อยู่ทิ้งไว้ให้อยู่แล้วนะครับและก่อนไปรับชมนะครับผมวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับให้ช่องเพชรยนต์นะครับให้ทีมงานและให้กำลังใจผมด้วยนะครับเพื่อมารับชมรถสวยๆแบบนี้กันเลยนะครับท่านผู้ชมเอาละครับ สันทยานากันจนจบแล้วมาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่านะรถตู้ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมมาเลยครับเริ่มต้นด้านหน้านะครับผมในส่วนของด้านหน้าของเขาไฟหน้า multi-reflector นะครับท่านผู้ชมเดิมๆโรงงานเลยสภาพไม่หมองมาก สภาพมีการใช้งานมีรอยอารยธรรมมาตามนี้เลยนะครับท่านผู้ชมแต่ถือว่าใหม่เดี๋ยวเราคัดให้แล้วถูกใจท่านลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับผมใส่กริกแน่นอนอ่ะซ้ายขวาเหมือนกันเลยนะครับผมแล้วก็มาชมกระจังหน้านะครับชมกันดั้มของเขาสองขีด minor change สวยๆแบบนี้เลยเงามากนะท่านผู้ชมรถปลดระวางนะสภาพมีการรักษาตลอดนะครับผมแบบนี้เลยของเราทะเบียนแปดหกศูนย์หนึ่งท่านใดถูกใจโดนใจวู่วามโทรมาเลยนะครับแบบเซลล์มันแก้วบอกเลยนะครับวู่วามโทรมานะครับผมและก็ เดี๋ยวขออนุญาต present นี่นะครับอีกอย่างหนึ่ง ไฟเดิมเหมือนกันทั้งล่างเนี่ยที่บอกเดิมเพราะว่าไม่มีการโดนชนมาแน่นอนนะถ้าแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เดี๋ยวเปิดภายในให้ดูของเหลวกันเลยนะครับท่านผู้ชมสักครู่นะครับขออนุญาต อ่ามาแล้วนะครับผมผมบอกเลยว่าเนี่ยขนาดตรงเนี้ยไม่มีโดนชนมาแน่นอนสีเดิมๆบางแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผม แบบนี้กันเลยนะครับ ภายในเนี่ยเราการันตีด้วย เขาเรียกคำว่าปลดระวางกันอยู่แล้วนะสภาพของเขาเนี่ยมีการเข้าศูนย์ทุกระยะ หนึ่งหมื่น กิโลเลยท่านผู้ชมมาเริ่มชมกันเลยนะหัวแม่น็อตเนี่ยสภาพไม่เคยมีขัดเลยนะแบบนี้เลยดูได้ไล่มาไฟไทยโคอิโตะเดิมแท้นะครับเช็คจากโค้ดได้เลยนะในส่วนของไฟเดิมแท้โรงงานต้องมีโค้ดมาให้นะครับผมและก็อินเตอร์คูลเลอร์เดิมแท้นะครับใสๆเลยดูข้างล่างได้นะครับไม่อุดไม่ตันแน่นอนนะครับแอร์ราวเย็นๆกันเลยทีเดียวนะสภาพของเหลวสีเดิมโรงงานนะครับพลาสติกเดิมๆไม่เก่าไม่แย่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราดูแลของเหลวให้นะครับในขนาดที่พอดีเลยนะที่ปัดน้ำฝนสภาพไม่เหลืองนะครับตะไคร่ขึ้นนิดนึงตามสภาพเดี๋ยวเราดูแลให้ท่านผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะเถิบมาด้านขวาเนี่ยเหมือนกันเลยนะหัวเป็นน็อตให้ดูแบบนี้ก่อนนะท่านผู้ชมและซีลของเขา สีเดิมโรงงานเลยท่านผู้ชม ยาวมาถึงอีกฝั่งเลยนะครับ จะเห็นเลขเครื่องนะ เลขขออภัยครับเลขตัวถังนะครับ ว่าเดิมๆโรงงานจะอยู่ตรงนี้เลย สภาพของเขาแบบนี้ ก็ตั้งแต่ฉายมาเนี่ยเห็นจุดแต้ม mark สีเดิมอยู่แล้วนะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำชนน้ำหรือทำด้านตัวคานเครื่องมาเลยนะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมทักเข้ามาในเพจมีแอดมินคอยตอบอยู่แล้ว เดี๋ยวส่งรูปเพิ่มเติมให้แน่นอนนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวไปเริ่มดูกันต่อที่ด้านข้างกันนะครับ ก็ด้านข้างเนี่ยท่านผู้ชม สีตรงนี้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 เท่ากันเดะเลยนะครับจุดโค้งจุดเว้า smooth ดูแล้วไม่มีการแต่งเติมมาอย่างแน่นอนนะครับ ประมาณนี้เลยอ่ะกระจกพับข้างเดิมๆโรงงานแบบนี้ท่านผู้ชม สภาพมีรอยใช้งาน มีรอยเบียดมาบ้างตามนี้เลย เดี๋ยวเราเก็บให้ท่านผู้ชมนะ ประมาณนี้ครับผม ด้านข้างท่านผู้ชม จุดโค้งเว้าเนี่ยที่ผมบอกให้ดูเลย สีเดียวกัน ขนาดเท่ากันเป๊ะไม่มีการโดนเคาะโดนอะไรมาเลย ไม่มีโดนจุ๊บเข้าไปไม่มีแน่นอน บางจาดท่านผู้ชมบางจาดนะครับ ผมเปิดเข้ามาข้างในนะครับ ก็ประมาณนี้ข้างในเป็นเบาะหนังอย่างที่ผมบอกนะครับ คนนั่งถือว่าโอเคนะครับ มีการโดยสารลูกค้ามาก็ไม่เก่ามาก ตึงแบบนี้เลยท่านผู้ชมครับ ประมาณนี้ข้างในเกียร์ manual นะครับ เดี๋ยวให้ดูไปคร่าวๆก่อนนะครับ แบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปสตาร์ทฝั่งนู้นแล้วก็จะเห็นกันอีกทีนะครับ ก็นี่ แก้มน็อตประตูไม่เคยขันนะครับ ผมแบบนี้เลยนะครับ ผมคันนี้แจ๋วจัดนะครับท่านผู้ชมอ่ะเม็ดอาร์คแอบแกะให้ดูนิดนึงนะ แบบนี้เลยท่านผู้ชมครับ เดิมๆโรงงานแน่นอนนะครับ ประมาณนี้เลยนะ สนใจดูทั้งอัน อยากดูตรงไหนเพิ่มเติมทักเข้ามาในเพจได้เลยนะครับเดี๋ยวแอดมินคอยส่งรายละเอียดให้ดูหมดเลยนะครับ ผมก็เดี๋ยวมาดูกันต่อในด้านนี้ดีกว่าท่านผู้ชม ประตูเปิดสบายๆเลยนะ ไม่มีปัญหาการใช้งาน ไม่มีตีลังกาขับหลังมาอย่างแน่นอนนะครับ และภายในเปิดมาจะเห็นครับ เป็นเบาะหนังสามแถวใหญ่เลยนะครับเก้าที่นั่งท่านผู้ชมครับ นั่งเนี่ย นึกว่าเบาะกัปตันเลยนะครับ ผมเบาะนี้ไม่แพ้เบาะกัปตันเลยและสภาพ ตึงๆไม่เก่านะครับ ไม่ต้อง replay สภาพนี้เข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพใหม่ขนาดนี้เดี๋ยวหลังปรับแล้วผมมาถ่ายให้ดูอีกทีนะรับรองติดใจกันอย่างแน่นอนนะครับ ผมและ มาดูกันเลยท่านผู้ชมนี่นะครับ รถตู้ต้องดูเม็ดอาร์คนะครับราวประตูกันเลยนะ เดิมๆโรงงานแบบนี้นะครับ ผมไม่มีตีลังกาไม่มีตัดต่อตัวรถไม่มีหลังคารั่วกันอย่างแน่นอนนะครับ สบายใจได้ประตูของทางเราเนี่ย ดูได้เลยนะ สวยๆทั้งนั้นนะ แบบนี้เลย หัวเม็ดน็อตต่างๆเนี่ยไม่มีรอยขันแม้แต่นิดเดียวนะ งานละเอียดเลยคันนี้ท่านผู้ชมสนใจวูวามโทรเข้ามาอีกทีเหมือนกันนะครับ อ่ะเปิดมา ต่อเลยครับช่างกล้องครับผม กระจกทุกบานเนี่ยได้เป็นฟิล์มแท้เซรามิกนะ ติดมาจากโรงงานเลยศูนย์โตโยต้าเลยนะครับ และก็เดิมๆทุกบานไม่มีเปลี่ยนนะครับ แบบนี้เลย ด้านท้ายนะครับ มาดูโดยรวมโดยรวมก็คือ ผิวพรรณ เนี่ยเดิมๆหมดเลยนะ ข้างล่างกันชนกันชนของเขาเดิมๆไม่มีเย่เลยอ่ะผมเดินกลับไปกลับมานะจ้างกล้องตามไม่ทันแล้วนะครับ ผมขออภัยนะครับ แต่บอกเลยว่าทุกจุดเนี่ย เดิมๆของเขาหมดเลยนะไม่มีปัญหาการใช้งานไม่มีโดนชนท้ายเข้ามาจากตรงนี้และไปซ่อมประตูอย่างแน่นอนเดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะครับว่าโช้คข้างหลังเป็นยังไงกันบ้างนะท่านผู้ชม อ่า นี่นะครับค่อยๆขึ้นนุ่มๆแบบนี้เลยคือของเดิมโรงงานเลยนะแต่ถ้าตรงนี้มีปัญหาร้านเราทำอะไรให้นะครับร้านเราเปลี่ยนให้ใหม่เลยท่านผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงมันจะไม่มีปัญหาในการเปิดอย่างแน่นอนนะและจุดต่างๆของเป็นน็อตเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับเม็ดอาร์คเดิมๆหมดเลยนะทุกอย่างอะไรเดิมหมดเลย ก็เต็มที่ขันไปเก็บสีเก็บรอยเก็บอะไรแค่นี้นะแต่ไม่ได้ขันไปเก็บงานหรือเปลี่ยนฝากระโปรงมาขายท่านผู้ชมกันอย่างแน่นอนนะวันนี้มานำเสนอเพราะว่าตัวรถเนี่ยอย่างที่ผมบอกเลยปลดระวางและอะไรศูนย์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับลงมาเจอข้างล่างอ่าท่านผู้ชมมูลค่า สองพัน กว่าบาทนะครับได้ไปแล้วอยากได้อีกสั่งจะจัดให้นะครับผมก็โทรกันเข้ามานะพื้น เอี่ยมๆแบบนี้เลยเดี๋ยวปูผมให้อีกทีก็ได้นะถ้าสกิดหงุดหงิดมานะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับเรื่องนี้ท่านผู้ชมไม่มีปัญหาแน่นอนเราตามใจลูกค้ากันอยู่แล้วนะ จัดไปครับด้านด้านซ้ายไปแล้วมาดูด้านขวานะผิวพรรณด้านขวาพอกันเลยท่านผู้ชม ซ้ายขวาเหมือนกันเดะเลยนะสภาพสวยๆโอ้โหท่านผู้ชม รีวิวมาต้องนานนะครับขออภัยนะครับลืม present นะครับผมคันนี้ได้ล้อแม็กนะท่านผู้ชมไม่ได้ล้อเดิมกระทะนะครับผมขอบสิบห้าแน่นอนนะยางปียี่สิบนะครับเปลี่ยนมาแล้วดอกยางก็พอใช้ได้ประมาณนี้ถ้าโล้นไปบอกว่าเสื่อมแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้เป็นยางเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้แต่ข้างในอย่างที่ส่องเข้ามาเดิมๆนะคานเคินไม่มีสนิมเลยนะซุ้มล้อเอี่ยมๆประมาณนี้มีพ่นสีมาแล้วบ้างท่านผู้ชมประมาณนี้เลย นะครับผมเปิดเข้ามาข้างในดีกว่าท่านผู้ชมมาเริ่มดูกันเลยนะเม็ดอาร์คคนขับกันดีกว่ามีการงัดแงะมาแล้วนะแงะให้ดูเลยแบบนี้นะครับแต่สวยงามละเอียดทุกอันน้องโรบอทเป็นคนทำมาอย่างแน่นอนนะครับผมประมาณนี้ นะครับผมอ่าขออนุญาตครับผมอ่าเท่านี้พอครับเดี๋ยวขอเก็บก่อนนะครับแต่สตาร์ทรถให้ดูต่อกันเลยนะครับผมเพราะว่าตรงนี้ สนใจจริงๆ add ไลน์คุยกับแอดมินมาเลยนะครับเดี๋ยวส่งรายละเอียดให้อย่างแน่นอนนะครับผมมาเริ่มดูกันจริงๆแบบนี้กันต่อเลยนะ เริ่มต้นที่การไขนะฟังเสียง แชะเดียวติดนิ่มๆนุ่มๆแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมรถเครื่องยนต์ไม่มีปัญหามีการบำรุงมาอย่างดีเลขไมล์แท้นะครับ แปดหมื่นสามพัน นะ อยากได้แบบนี้โทรเข้ามานะ รถเนี่ยไม่มีปัญหาจุกจิกแน่นอนออกไปแบบนี้และได้จอ Android นะท่านผู้ชมแบบนี้เลยเดิมๆนะบลูทูธได้สายมีให้นะชาร์จแบตได้ด้วยแอร์เกียร์สภาพเนี่ยปกติเลยเดิมๆของเขาโรงงานนะแอร์ราวกดติดไฟเปิดได้นะครับประมาณนี้ทุกอย่างเนี่ยสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีปัญหาไม่ต้อง หนักใจนะออกรถจะทางเราสบายใจติดใจและกลับมาซื้ออีกอย่างแน่นอนมีลูกมีหลานแนะนำกันได้นะครับท่านผู้ชมร้านเรา รถดีการันตีมีมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปีอย่างแน่นอนอยู่ที่เสรีไทย สิบแปด แยกหนึ่งนะครับก็ present มาจนหมดคันแล้วท่านผู้ชมรวมๆประมาณนี้เลยนะครับสวยถูกใจท่านผู้ชมมาอย่างแน่นอนอยากได้นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดห้าเก้า ด้วยนะครับท่านผู้ชมก็คือ เริ่มต้น สองจุดห้าเก้า แต่ถ้าเกิดอยากได้สูงสุด สองจุดเก้าเก้า ผ่อนยาวๆ มีให้เหมือนกัน อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับ ติดต่อแอดมินนะครับ เราทิ้งเบอร์ที่อยู่ไว้ข้างล่างแล้ว ตามนี้เลยนะสำหรับวันนี้นะครับ ผมธนาพิยนต์ขอบคุณมากนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวมาถ่ายหลังชงให้ดูกันอีกนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ